ไปงานที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่มานะครับ เป็นงานของ PSU Bazaar เป็นงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ให้ไปพูดคุยเสวนาเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ผ่านการไลฟ์ เป็นงาน PSU Bazaar
ไอ้ยะ
<laughs> แล้ว
จำได้
จำได้เพราะเมื่อกี้บอกมา มีตัวชัยเองแล้วก็ก๊ะฟาแห่งร้าน MakeeShop ก๊ะฟาคือตอนนี้คนทั้งประเทศน่าจะรู้จักเขานะครับ เพราะว่าเป็นนะครับเรียกว่าเบอร์ต้นๆระดับประเทศเลยของการขายสินค้าออนไลน์ผ่านไลฟ์สด จะเป็นแบบกระเป๋าเครื่องสำอางโอ้โห มีเยอะมากชัยเข้าไปดูเองนะ ต้องบอกเลยนะครับ น้องๆที่ร้านยังไป CF เลยพี่สาวยังไป CF เลยแบบมีของเยอะมากสีสวยๆเลย
นะครับก๊ะฟาก็จะมาขึ้นเวทีด้วยกับเราด้วยสองคนด้วย อ๋อมาถึงบอบบาง มันไม่เหมาะกับร่างล่ำสันเท่าไหร่นะฮะ
เจอก๊ะฟาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ถึงแม้เราจะบอกว่าพูดคุยกันระยะเวลาสั้นๆ แต่รู้สึกได้เลยว่าเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็มีพลังภายในร่างกายสูงมาก แล้วก็เป็นพลังบวก พอเราพูดคุยด้วยแล้วรู้สึกบวก รู้สึกว่า เอ๊ะ จากที่เรารู้สึกไม่ดีอยู่ เพราะว่าเพจของเราเกิดปัญหาขึ้นอย่างนี้ครับ พอก๊ะฟาเหมือนกับพูดคุยกับเราปุ๊บว่ามีแนวคิดอะไรบ้างบวกกับแนวคิดเราของเราไปรวมกัน มันกลายเป็นว่า มันเป็นบวกมากยิ่งขึ้น
ธวัชชัยแก้วเอี่ยมสุขนะครับ ก็เป็นคนสะเดานี่ครับใกล้ๆตรงนี้ คุยไปคุยมาลูกค้าบอกจะเอาผืนนั้นผืนนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นครั้งแรกครับ
ขายมันซะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ทำไมถึงชัยได้ไปกับเขาด้วย เพราะว่าชัยตัวชัยเองเนี่ยก็ขายสินค้าออนไลน์มาเหมือนกันนะครับ ก็พอจะมีประสบการณ์อยู่บ้างประมาณ 3 ปีนะครับที่เราเริ่มไลฟ์สดมา แล้วก็เราก็จำหน่ายสินค้าผ้าปาเต๊ะนะครับมา จะมีความหลากหลายนะครับของผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าปาเต๊ะผ้าพัน ที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันนะครับ แล้วก็พอดูก๊ะฟาเสร็จปุ๊บนะครับ อย่าลืมมาดูชัยด้วย
เดี๋ยวชัยจะเอาตัวนี้ให้ดูนะครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ผ้าปาเต๊ะมีหลากหลายชนิดมาก และวิธีการแต้มสีที่ยากกว่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกผ้าเจ็ดสี
อ่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และสวัสดีค่ะนะคะมันจะต้องมีความแตกต่างในไลฟ์สดของเรานะคะ วันนี้ก็มาจะขอมานำเสนอนะคะ จะเป็นร่มนะคะ ก็คือร่มที่สามารถที่บอกว่าทำให้เราเนี่ย
ก็คือเจอกาฟาเป็นครั้งแรกนะครับจากคนที่ติดตามเองเนาะติดตามกาฟาประมาณ2 ปีได้แล้วครับก็ดูกาฟาอยู่นะครับแล้วก็กาฟาจากเจอกันนะครับคือกาฟาอยู่ในกล้องยังไงความเป็นกันเองยังไงต้องบอกเลยนะครับตัวจริงนะใช้ให้คูณ2นะกาฟาเป็นกันเองพูดคุยอะไรก็คือบอกหมดไม่มีการกักไว้เลยครับ สิ่งที่ถามว่ามีประโยชน์ต่อใครบ้างมีประโยชน์อันดับหนึ่งเลยนะครับมีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาฟังหลายๆคนที่เข้ามาฟังอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยรู้เลยไม่เคยทำเลยนะครับแต่ว่าพอได้ฟังแล้วหลายคนบอกว่าต้องเปิดใจเนาะนะครับเริ่มต้นด้วยการที่ว่าต้องกล้าก่อนพอเรากล้าแล้วเนี่ยอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแล้วก็สิ่งที่สองที่ได้ก็คือประโยชน์ที่ได้กับตัวเราพอเราไปฟังความคิดใหม่ๆนอกจากความคิดของเราที่เราเคยคิดว่าเป็นอย่างนี้นะต้องไปแบบนี้อย่างเดียวแต่กลายเป็นว่าเราได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ดีมาก เราก็จะได้เอามาปรับปรุงใช้ในตัวเราด้วยก็คือได้ทั้งสองอย่างเลยได้ทั้งประโยชน์ของส่วนรวมของคนอื่นๆแล้วก็ได้ประโยชน์แก่ตัวเราเองด้วยครับ การที่เราจะขายสินค้าออนไลน์เนี่ยต้องเริ่มจากการที่เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเชื่อมั่นแล้วก็ ต้องมองว่าสินค้านั้นที่เราหามาแล้วครับดีนะครับเริ่มต้นเลย หลายคนอาจจะคิดเห็นว่า เรายังไม่มีสินค้าที่จะขายเลย ลองมองของใกล้ๆตัวเราใช้อยู่ประจำ เราเห็นมันอยู่ประจำแล้วเราก็ชอบเมื่อเราชอบนะครับหนึ่งแล้วเมื่อเราชอบ พอเราจะไปหยิบจับอันนั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีความชอบอยู่แล้วพอชอบแล้วเราศึกษามันอีกหน่อยเราจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นพอเวลาเราขายเนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเรารู้จักมาแล้วเรารู้จักกับสินค้าชนิดนี้แล้วเวลาเราจะพูดเราก็กล้าพูดและสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากที่เรากล้าพูดแล้วสินค้าที่เราหามานั้นเราต้องคัดมาแล้วคิดว่ามันดีแล้วนะครับพอเราพูดแล้วเนี่ยเราพูดได้เต็มปากเต็มคำพอลูกค้าได้รับสินค้าไปลูกค้าบอกว่าดีด้วย feedback กลับมานะครับมันกลายเป็นพลังที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าที่ดีมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกครับ บางครั้งการขายของเนี่ยหลายคนบอกว่าจะต้องขายของที่ถนัดแต่บางครั้งเนี่ยต้องลองมองกลับไปว่าของที่ไม่ถนัดแต่มันดันอยู่ใกล้มือหรือเรามีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถขายได้เหมือนเมื่อวานกาฟาเห็นไหมครับปกติกาฟาเนี่ยจะแบบว่า ขายกระเป๋าได้เก่งมากแต่เมื่อวานขายล่มกาฟาก็ขายได้คนก็จองเข้ามานะครับไม่ว่าใครเห็นของรอบตัวบางคนบอกโอ้โหนะครับเห็นต้นไม้อยู่ข้างตัวลองโพสต์ลองหยิบขึ้นมาพูดกับตัวเองหลายคนบอกว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดกล้อง เอากระจกมาอันนึงนะครับแล้วนั่งมองกับกระจกนั่งยิ้มกับตัวเอง นั่งคุยกับกระจกนะครับแล้วพี่จะเห็นว่าการที่เรายิ้มไป รอยยิ้มนั้นมันจะสะท้อนกลับมาเหมือนกันครับเมื่อพี่พูดออกไปด้วยใบหน้าที่มั่นใจแล้วก็รอยยิ้มที่เราสร้างความสุขให้คน แม้เราจะไม่เห็นหน้าคนคนนั้น คนคนนั้นจะยิ้มให้กับหน้าจอสะท้อนกลับมาเช่นเดียวกันครับ
เดินเข้าไปเหมือนแบบมดแตกรังเลยครับ แบบคนเยอะมากๆขายคนเดียวสโลแกนที่ว่ามาแล้วต้องได้แกะ ถ้าไม่ได้แกะไม่ใช่ร้านผ้าชัย ร้านผ้าชัยอยู่ที่ 80 ถนนสุภาษารังสรรค์นะครับ
ถามว่าตัดสินใจ ยากไหมไม่เลย
แล้วแตกต่างกันอย่างไรระหว่างการมีร้านขายของกับการ ไลฟ์ขายของ
ได้ลูกค้าหลากหลาย แล้วก็ได้ลูกค้าหลายพื้นที่
ขายของมี story หลายคนบอกว่า story อะไรอ่ะนั่งสมมติว่าชัยขายผ้าปาเต๊ะจะไปนั่งเล่าเรื่องว่า คุณแม่ใส่ผ้าปาเต๊ะมาตอนนั้นใส่ผ้าปาเต๊ะนั่งยองทีเดียวผ้าปาเต๊ะขาด คงจะไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ story ที่มันซ่อนอยู่นอกจากคำว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันซ่อนลึกเป็นเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นลวดลายนะครับของผ้ามีที่มาที่ไปอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีการผลิตว่าผลิตอย่างไรผ้าปาเต๊ะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนี่คือ story เรื่องราวของเขาว่าเฮ้ยเราแค่ไปเล่าเล็กๆเนาะเหมือนกับว่างาน handmade นะครับใช้จันติ้งในการเขียนลายค่อยๆเขียนลายทีละเส้นทีละเส้นกว่าจะได้เป็นผ้าแต่ละผืนเนี่ยความหมายของมันเนี่ยจากหยดน้ำเทียนนะครับหนึ่งหยดที่ค่อยๆลากเป็นลายเส้นค่อยๆจุดมันกลายเป็นคุณค่าจากมือคนลงไปอยู่บนผืนผ้า หลายคนบอกว่าอยากได้รับคุณค่าจากคนคนนั้นแต่ว่าคุณค่าจากคนคนนั้นไม่ได้ว่าคุณต้องได้คนคนนั้นไปนะคุณแค่ได้ผลงานของเขาเนี่ยมันก็เป็นนะครับสิ่งที่มีค่า story อย่างเงี้ยมันก็คือเรื่องราวตั้งแต่การผลิตจนมาถึงมือของลูกค้าลูกค้าจะได้รู้จักคำว่าผ้าปาเต๊ะรู้จักผ้าตัวนี้ที่มาที่ไปนะครับหรือแม้แต่การเล่าเรื่องอื่นๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั่นก็คือ story เหมือนกันครับ ไลฟ์สดบน stage กับไลฟ์สดที่เราอยู่ที่บ้านหรือว่าไลฟ์สดที่ในห้องที่เราจัดเตรียมไว้เนี่ยมีความแตกต่างยังไงเราไลฟ์อยู่ในห้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเป็นระบบปิดไงครับ เราอยู่กันแค่ไม่กี่คนแล้วเราคุยกันเราเล่นกันสนุกสนานพอเราออกไปแบบเหมือนเรายืนบน stage แล้วตอนนี้คนกำลังจับตาจ้องเราเป็นร้อยร้อยคนนะครับเราอาจจะรู้สึกแบบอุ๊ยเกร็งนะครับเกรงว่าอุ๊ยคนนี้กำลังมองอยู่คนนู้นกำลังมองอยู่คนนี้กำลังมองอยู่แต่จริงๆแล้วเรามองอยู่ที่บ้านเนี่ยเรามองว่าเรามองโทรศัพท์มองกล้องอยู่อันเดียวแต่จริงๆแล้วลองมองยอดไลค์นะครับยอดวิวนะ คนชมเราก็เป็นหลักร้อยหลักพันอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแค่ถ้าเรากล้าเนี่ยเรามีความมั่นใจในตัวเองนะครับว่าเรากำลังจะนำเสนออะไรแต่ว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะบอกว่าอยู่เกรงนะแต่ไม่รู้ว่าชัยรู้สึกว่าเวลาออกไปยืนแล้วคนมองอยู่เยอะๆเนี่ยมันยิ่งรู้สึกแบบมีแรงฮึดว่าเราจะต้องทำให้ดียิ่งกว่าเพราะตอนนี้เขาไม่ได้เห็นเราแค่เฉพาะท่อนหน้า ไม่ได้เห็นแค่ท่อนหน้าแค่นี้นะครับเขาเห็นเราทั้งหมดเลยเห็นทั้งแบบว่าพฤติกรรมการปฏิบัติของเราว่าเอ๊ะเราไปยังไงเนาะนะครับ นี่แหละครับคือแบบว่าความแตกต่างระหว่างการไลฟ์ในห้องกับการไลฟ์ต่อหน้าสาธารณชนครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่ ยังคิดว่าตัวเองยังหาตัวตนของตนเองยังไม่เจอยังคิดว่าการขายออนไลน์นั้นยากหรือเปล่าถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะแต่ว่า ต้องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะบอกพี่ๆว่าอย่ายอมแพ้กับทุกปัญหาที่เกิดขึ้น เดินต่อไปแล้วเราจะเจอหนทางแสงสว่างแม้จะบอกว่าเห็นช่องเล็กๆอยู่ข้างหน้าก็ตามเดินต่อไปแสงสว่างนั้นมันจะใหญ่ขึ้นแล้วกลายเป็นห้องแห่งความสว่างนั้นเกิดขึ้นมาครับขอบคุณครับ